หมายความว่าท่านชอบข้าเหรอ ใช่ ข้าชอบเจ้าจงรวน จริงๆแล้วข้า แจ้งเตือน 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 เส้นแบ่งโลกขัดข้อง เส้นแบ่งโลกขัดข้อง อะไรกันนะ ภายใน5 วินาทีหลังจากได้ยินสัญญาณตีดทำการ เริ่มฟังก์ชันซ่อมแซมฟื้นฟู เส้นแบ่งโลก กำลังทำการลบความทรงจำที่สับสนของพระเอก เอ๊ะ 5อัศนีฟาดกลางเหมันฤดู 4ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วพวกเรารีบกลับกันเถอะ 3จงรวน 2ลบความทรงจำเหรอ ไม่ยอม ข้าไม่ยอม อย่างน้อยท่านจะต้องฟังคำตอบของข้าให้จบก่อนถึงค่อยไปสนใจเรื่องฟ้าฝนสิ เจ้าคนโง่ 1อาหรวน ความหมายของเจ้าคือ ข้าก็ชอบท่านจี้เซียว ฮะ ตืด หยุดค้าง เส้นแบ่งโลกเริ่มทำการฟื้นฟู แต่ว่าจี้เซียว ในนิยายมีแค่นางเอกเท่านั้นที่เหมาะสมและคู่ควรกับพระเอก ติ้ง เส้นแบ่งโลกฟื้นฟูสำเร็จ เอ๊ะ จงรวนเหตุใดจึงร่ำไห้ ทำไมข้าต้องทำนางเช่นนี้ด้วยนะ ราวกับว่ามีบางอย่างที่สำคัญถูกลืมเลือนไป ที่แท้ก็เป็นสายฝนไม่ใช่น้ำตา อากาศไม่ดีรีบกลับไปกันเถอะ ชีวิตข้านับแต่นี้ไม่มีเรื่องยินดีและความโศกเศร้า ข้าตัดสินใจปิดกั้นใจตนเองนับจากนี้ กลายเป็นหุ่นยนต์ปฏิบัติภารกิจไร้ซึ่งหัวใจ อรวน มีอันใด ล่วงเกินแล้ว เอ๊ะ เช่นนี้เร็วกว่ามาก เจ้าระบบโง่ ข้าจะแย่งผู้ชายคนนี้มาจากแกให้ได้เลย ฮะ หลังจากนั้นนะ ท่านอาจารย์ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับแม่ แล้วก็ชมแม่คำนวณได้รวดเร็วมากเลย ท่านแม่ลูกได้พบกับองค์ชายสามที่ราชวิทยาลัยด้วยเจ้าค่ะ องค์ชายสามสง่าผ่าเผย องอาจสมกับคำร่ำลือ ชิงเอ๋อ ลูกจะมีใจให้องค์ชายสามไม่ได้เด็ดขาดนะ ท่านแม่อย่างไรเสียเราก็เป็นถึงจวนหยวนโหด้วยชื่อเสียงของลูก เหตุใดจึงไม่ลองเสี่ยงดูสักครา เลิกกล่าวได้แล้ว ชิงเอ๋อ เขาไม่ใช่คนที่ลูกจะบังอาจเอื้อมนะ ลูกไม่ได้แต่ท่านพี่ทำได้อย่างนั้นหรือเจ้าคะ ฮะ เจ้าจะไปเทียบกับอาหลวนได้ยังไง ฮะ ชิงเอ๋อ แม่ไม่ได้หมายความเช่นนั้น แม่หมายถึงแม่ ท่านแม่ก็แค่รังเกียจลูก รังเกียจที่ลูกสู้จงหรวนไม่ได้ นอกจากสิ่งนี้จะหมายถึงสิ่งใดได้อีก ฮูเหยิน คุณหนูใหญ่ตากฝนจนเปียกปอนไปหมด เด็กรับใช้ในเรือนจะออกไปเชิญท่านหมอมา ท่านจะไปดูไหมเจ้าคะ ฮะ นางน่าจะเจ็บป่วยนะ ชิงเอ๋อ ปิ่นปักผมนี้ลูกอยากได้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือ แม่ให้เจ้าดูเหมือนว่าพี่สาวของเจ้าจะล้มป่วย แม่จะไปดูซะหน่อย เรื่องอื่นเจ้าก็อย่าเก็บไปคิดมาก เจ้าเป็นบุตรสาวของแม่เสมอ นี่มันอันใดกัน ใช้ปิ่นปักผมอันเดียวมาไล่ข้าหรือ ข้าหรวนชิงไม่ต้องการ ฟู่ฟู่ชิงเอ๋อของพวกเราไม่เจ็บแล้วนะ รอให้ชิงเอ๋อของแม่โตเป็นสาวแล้ว เจ้าจะต้องเป็นหงส์น้อยที่งดงามที่สุดเลย จงหรวน ข้าไม่มีทางแพ้ให้เจ้าหรอก เป็นความผิดของข้าเอง เมื่อครู่ข้าได้ยินชิงเอ๋อกล่าวว่าอยากจะตกแต่งให้องค์ชายสาม จึงได้ใจร้อนเช่นนั้น อีกนิดเดียวก็เกือบจะเผลอพลั้งปากบอกเรื่องที่นางไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้าออกไปแล้ว ฮูเหยินเองก็ทำเพื่อคุณหนูน้อยอย่างไรเสียสถานะที่แท้จริงของคุณหนูจงชิงก็มิสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากตกแต่งเข้าสู่วังหลวงด้วยชื่อบุตรีของจวนหยวนโหความผิดช่างร้ายแรงนักเจ้าค่ะ ท่านแม่จริงด้วย เหตุใดชิงเอ๋อจะต้องเป็นบุตรสาวของหลินอิงด้วยนะ ฮะ อะไรนะ